ครับผมสวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านครับพบกับผมโค้ชเอกอีกครั้งนะครับกับเวลาดีๆนะครับ สิบแปดนาฬิกาหลังเคารพธงชาติของทุกวันนะครับ ครับวันนี้ก็มีหัวข้อดีๆมาแบ่งปันนะครับก็คือว่าความสำเร็จนะครับ Copy กันได้นะครับหลายท่านนะครับที่เราใช้ชีวิตอยู่ทุกวันนี้นะครับบางท่านก็เรียกว่าประสบความสำเร็จในชีวิตไปแล้วนะครับบางท่านก็ยังไม่ประสบความสำเร็จในชีวิตนะครับทีนี้เราจะพูดถึงกลุ่มคนที่ยังไม่ประสบความสำเร็จนะครับส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นคนกลุ่มมากนะครับ เรียกได้ว่า เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับจะเราจะอยู่กลุ่มนี้ที่เราพยายามที่จะพัฒนาตัวเองนะครับเพื่อก้าวไปสู่เป้าหมายหรือความสำเร็จที่เราตั้งใจไว้นะครับ แต่ลำดับแรกนะครับท่านก็ต้องมีเป้าหมายก่อนนะครับเป้าหมายว่าเราอยากสำเร็จแบบไหนนะครับอันนี้เป็นสิ่งสำคัญนะครับเคยได้ไลฟ์ไปแล้วนะครับเรื่องกับเกี่ยวกับเรื่องของเป้าหมายความสำเร็จนะครับเราต้องตั้งเป้าไว้ก่อนนะครับและประเด็นสำคัญนะครับเป้าหมายนั้นนะครับที่เป็นความสำเร็จนะครับมีใครเคยไปถึงเป้าหมายนั้นแล้วหรือยังนะครับถ้าสมมติว่ามีนะครับมีคนที่ประสบความสำเร็จเหมือนกับที่ท่านอยากจะเป็นแต่ท่านไปยังไม่ถึงนะครับ อ่าแสดงว่าเรามีต้นแบบของความสำเร็จนะครับบางท่านนะครับเขาก็จะสอนกันง่ายๆเลยนะครับหมายถึงว่าให้ Copy ความสำเร็จของคุณที่สำเร็จแล้วนะครับทำยังไงครับเราก็เอาตัวเองนะครับไปศึกษาไปเรียนรู้นะครับกับคนที่สำเร็จนะครับเขาทำยังไงเขาเป็นยังไงเขาทำยังไงนะครับเขาถึงประสบความสำเร็จในสิ่งที่เราอยากสำเร็จเหมือนเขาแต่เรายังไม่สำเร็จนะครับแต่เขาประสบความสำเร็จไปแล้วนะครับสิ่งเหล่านี้เราก็ต้องเอาตัวเองไปศึกษาไปเรียนรู้นะครับ อันนี้ก็เป็นกฎพื้นฐานธรรมดานะครับแต่มีอีกสิ่งหนึ่งนะครับที่ผมว่ายังไม่มีใครเคยบอกท่านทั้งหลายนะครับว่าจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องของบุญด้วยนะครับเป็นเรื่องของบุญด้วยที่มันเป็นฐานบุญที่ เขาทำมานะแล้วบุญน่ะได้ส่งเสริมให้เขาประสบความสำเร็จนะครับทีเนี้ยถ้าเราอยากเป็นเหมือนเขานะครับมันก็มีเคล็ดลับนะครับเคล็ดลับที่หนึ่งนะครับผมว่าคงไม่มีสอนที่ไหนละครับเดี๋ยวผมสอนที่นี่แหละครับว่ามันเป็นยังไงนะครับก็คือว่าเมื่อท่าน มีเป้าหมายแล้วหรือว่ามีต้นแบบของคนที่ประสบความสำเร็จที่ท่านอยากสำเร็จเหมือนเขานะครับ ไป ศึกษาเรียนรู้ไม่พอนะครับท่านไปหารูปเขาหาอะไรที่เกี่ยวกับเขานะครับมาเก็บไว้ ใกล้ๆตัวของท่านนะครับเก็บไว้เลยดูทุกวันเห็นทุกวันนะครับที่จริงก็อยากได้เป็นรูปภาพนะครับรูปภาพของเขาเลยนะครับอย่างเช่นอาอาจจะเป็นคนเป็นนักธุรกิจนะครับคนหนึ่งนะที่เขาประสบความสำเร็จมีเงินทองมากมายเนาะนะครับแล้วท่านรู้สึกว่าอยากประสบความสำเร็จแบบคนแบบเนี้ยนะครับนอกจากที่เราจะเข้าไปศึกษาไปเรียนรู้นะครับเรื่องของพฤติกรรมนิสัยใจคอหรือว่า mindset ทัศนคตินะครับของเขา ว่าเขาคิดยังไงเขาทำอย่างไรนะครับเราพยายามไปเรียนรู้นะครับอันนั้นก็เป็นการปฏิบัติเนาะเอาตัวเองเนี่ยเข้าไปสู่ ความสำเร็จโดยสัมผัสหรือว่าอยู่กับคนสำเร็จนั่นเองนะครับ และอีกประเด็นหนึ่งนะครับอันนี้ก็เป็น เรื่องของพุทธศาสนานะครับ ผมจะเอาเรื่องของพุทธศาสนามามาเชื่อมโยงนะครับ มาให้ทุกท่านนำไปใช้นะครับ ที่บอกว่าไปหานะครับรูปภาพนะครับของคนที่เขาประสบความสำเร็จแล้วเราอยากเป็นอย่างเขานะครับ ที่เขาขึ้นมาถึงจุดนี้ได้นะครับ เพราะว่าเขาทำบุญมานะครับ เพียงพอแล้วบุญส่ง ส่งเสริมนะครับ ให้เขาประสบความสำเร็จในชีวิตนะครับ ในสายงานนั้นๆของเขา ถ้าเราอยากเป็นแบบเขานะครับ เราหารูปเขามา นอกจากเรียนรู้แล้วครับ ทีนี้เราจะไปเชื่อมพลังบุญกับเขานะครับ หมายถึงว่าเราต้องการเข้าเข้าสู่กระแสนะครับ บุญที่เขาทำมานะครับ ทำยังไงนะครับ อันนี้ก็คือเรื่องของการอนุโมทนานั่นเองนะครับอ่านะครับ เป็นหัวข้อธรรมทางพุทธศาสนานะครับ อนุโมทนาก็คือการยินดีนะครับ การยินดี ในสิ่งที่คนอื่นเขา ได้รับความสุขความเจริญนะครับอ่าอย่างเช่นอ่าสมมติว่าผมยกตัวอย่างให้เห็นเป็นภาพแบบชัดเจนนะครับ ก็เช่นกรณีที่ว่าบางบางคนบางท่านนะครับ แบบ ไม่เคยมีโชคลาภนะครับอ่าหรือว่าไม่เคยถูกหวยรวยเบอร์อะไรอย่างเงี้ยครับ หัวข้อนี้ก็เคย อ่าไลฟ์สดไปแล้วนะครับไลฟ์สดไปแล้วนะ ก็ลองไปค้นหาใน หน้าไทม์ไลน์ดูนะครับ เคยพูดไปแล้วนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมเอามาย้อนให้นิดนึงนะครับ มันจะเกี่ยวพันกับตรงนี้ด้วย ก็คือว่าสมมติว่าท่านอยาก ถูกหวยรวยเบอร์นะครับอ่าอยากเห็นคนอื่นเขาถูกกันน่ะ เวลาที่ได้ยินข่าวมาเงี้ยหลายท่านนะครับ ก็เกิดความรู้สึกแบบมันส่วนใหญ่ของความเป็นมนุษย์นะครับ มันความรู้สึกแรกคือมันจะอิจฉาก่อนนะครับแทนที่จะรู้สึกดีกับเขาอ่ะแทนที่ยินดีกับเขานะครับ อิจฉาก่อนนะครับ เขาเขาไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเรานะครับ แต่ว่าเขาได้มีความสุข เขาได้ถูกเลขถูกรางวัลใหญ่อย่างเงี้ยนะครับ แต่เราเห็นแล้วเอากลายเป็นอิจฉานะครับ ทีเนี้ยท่านต้องมาฝึกฝึกจิตใจนะครับ เรื่องวันนี้นะครับ ฝึกได้แต่ต้องฝึกนะครับ ต้องใช้ความพยายามนะครับ ค่อยๆกล่อมเกลาไปเรื่อยๆนะครับ แล้วจิตใจเรามันจะมันจะไปในทิศทางที่เราอยากให้มันเป็นนะครับ แน่นอนครับว่ามันมันดื้อครับใจมันดื้อเราจะบอกให้มันเป็นอย่างนู้นอย่างนี้นะครับ บอกปุ๊บมันไม่ได้ดังใจนะครับเขาเรียกว่ามันไม่ได้ดังใจ แต่มันก็อยู่ที่ตัวเรานะครับ ที่จะใช้พลังของสติ แล้วก็พลังของสมาธินะครับ คอยควบคุมนะครับ ให้จิตใจเนี่ยไปในทิศทางนะครับ ที่มันถูกต้องที่มันควรจะเป็นนะครับ เรื่องของจิตใจอย่าปล่อยนะครับ อย่าปล่อยต้องฝึกนะครับ ไม่ฝึกมันก็จะไปเรื่อยของมันนะครับ มันพาไปในเราไปในสถานที่ที่ สูงก็ได้ที่ต่ำก็ได้นะครับ แต่ว่าที่สำคัญอ่ะเราต้องคอยดึงมันขึ้นมานะครับ ตัวเราเนี่ยใช้สติในการดึงจิตเข้ามานะครับ ก็ อย่างเช่นนะครับท่านได้ได้ดูข่าวเนาะแบบทุกครั้งนะครับ อย่างหลังวันที่หนึ่งบ้างวันที่สิบหกบ้างนะครับวันนี้ก็จะมีข่าวข่าวดีนะครับว่าคนถูกหวยรวยเบอร์นะครับรางวัลที่หนึ่ง หกล้านสิบสองล้านอย่างเงี้ยสามสิบล้านอย่างเงี้ยนะครับ ท่านเห็นแล้วอย่าไปอิจฉาเขานะครับ อย่าไปอิจฉาเขาให้เรารู้สึกยินดีนะครับ ยินดี ยินดีกับสิ่งที่เขาได้รับนะครับ เพราะเขาทำบุญมานะครับเขาทำบุญมาดี เขาจึงได้รับสิ่งนั้นไปนะครับ ทีเนี้ยเวลาที่เราจะยินดีนะครับ ที่ผมบอกในเบื้องต้นก็คือเราหารูปของคนที่เราต้องการประสบความสำเร็จอย่างเขานะครับ อย่างกรณีของการถูกรางวัลใหญ่เนี่ยนะครับ ท่านก็ไปดูข่าวเลยนะครับ ใครที่ถูกหวยรวยเบอร์รางวัลที่หนึ่งอ่ะดูข่าวเสร็จนะครับ เราดูหน้าเขาไว้นะครับ แล้วเราก็ตั้งจิตดีๆนะครับ ขออนุโมทนานะครับ ในส่วนบุญส่วนกุศลนะครับ ที่เขาทำมาแล้วทำให้เขาได้ถูก ถูกรางวัลใหญ่นะครับ ตรงเนี้ยนะครับ แล้วก็ว่าขออนุโมทนาด้วยนะนะครับ ขออนุโมทนาด้วยนะ ที่ที่ท่านทำบุญมาดีนะครับ จนทำให้ท่านถูกรางวัลใหญ่นะครับ คิดในใจหรือพูดออกมาก็ได้นะครับ แต่ที่ที่สำคัญเนี่ยครับ โจทย์หลักเลยก็คือดวงจิตของท่านนะครับ ต้องรู้สึกยินดีจริงๆนะครับ ท่านไหนนะครับ สามารถทำจิตได้เข้าถึงความยินดีอย่างแท้จริงนะครับ อย่างแท้จริงได้จริงๆนะครับ ยิ่งทำได้ไวเท่าไหร่นะครับ ความสำเร็จตรงนั้นก็จะเข้ามาหาท่านได้อย่างง่ายดายนะครับ ถามว่ามันแรกๆมันก็ฝืนๆนะครับ เหมือนขัดๆอ่ะ มันรู้สึกว่ามันไม่ใช่อ่ะ แต่เราก็พยายามนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการพูดการคิดนะครับ ย้ำซ้ำบ่อยๆนะครับ ให้ดวงจิตเนี่ยของเรารู้ว่าเรายินดีกับสิ่งเหล่านี้นะครับ เมื่อเรายินดีกับสิ่งเหล่านี้ครับ จิตเราจะรับรู้ว่าเราชอบนะครับ เราชอบในสิ่งเหล่านี้นะครับ นั่นแหละครับ เมื่อเราชอบในสิ่งเหล่านี้ปุ๊บ เดี๋ยวดวงจิตของเราจะจัดสรรสิ่งที่ดีนะครับ มาให้กับเรานะครับ อันนั้นแหละครับ ก็คือเรื่องของโมทนาเนี่ย เรื่องของดวงจิตเป็นสิ่งสำคัญนะครับ เพราะฉะนั้นท่านต้องตั้งจิตให้ดีนะครับ อ่า อันดับแรกนะครับ โมทนายินดีเขาให้ได้นะครับ ลำดับที่สองก็คือเป็นการ Copy หรือว่าการคัดลอกความสำเร็จของเขานะครับ ท่านก็หลังจากที่อนุโมทนาเสร็จนะครับ ท่านก็ต่อด้วยการอขอ Copy นะครับ ความโชคดีนะครับ ของท่านนะครับ ที่เขาถูกถูกหวยรวยเบอร์ หรือว่านักธุรกิจ หรือว่าความสำเร็จต่างๆนะครับ ที่ท่านต้องการนะขอ Copy เลยนะครับ ขอ Copy ความสำเร็จนะครับ ของคนคนนี้นะครับ เข้ามาสู่ชีวิตของท่านนะครับ โดยฉับพลันทันใดนะครับ เนี่ยทำแค่นี้ครับสอง step นะครับ ก็คือหนึ่งอนุโมทนานะครับ มีความยินดีในสิ่งที่เขาเป็นเขาประสบความสำเร็จนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการงาน การเงินเรื่องของความรักได้ทั้งนั้นนะครับ ท่านเห็นว่าคนไหนที่เป็นเป้าหมายของท่านนะครับ ท่านไปหารูปเขามานะครับ ดูทุกวัน แล้วก็อนุโมทนากับเขาทุกวันนะครับ ในบุญที่เขาทำมาแล้วทำให้เขาได้ในส่วนนี้นะครับ และประเด็นที่สองก็คือขอ Copy นะครับ ความสำเร็จของเขานะครับ เข้ามาสู่ชีวิตของท่านนะครับ โดยฉับพลันทันใดนะครับ อันนี้ครับท่านก็จะประสบความสำเร็จตามที่ท่านตั้งใจไว้นะครับ อันนี้ก็เป็นเคล็ดลับดีๆนะครับ ที่โค้ชเอกนำมาแบ่งปันในวันนี้นะครับ ถ้าเห็นว่าเนื้อหาสาระนี้ดีนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ อันนี้ย้ำตลอดนะ หลายคนเข้ามาดูดูแล้วก็ไม่แชร์ให้นะครับ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับ ว่าจริงๆแล้วสิ่งเหล่านี้มันเป็นการทำบุญได้ง่าย ๆนะครับ กับเนื้อหาสาระนะครับ ที่มันมีประโยชน์เนาะ ถ้าเราแชร์ไปให้คนอื่นนะครับ เขาได้รับรู้นะครับ เราก็ได้บุญด้วยนะครับ เนี่ยเขาเรียกว่าความสำเร็จหรือว่าบุญอยู่แค่ปลายนิ้วแค่นี้ครับ ก็ฝากทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาดู ไลค์ในครั้งนี้นะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ ถือว่าเป็นเป็นธรรมทานเนาะท่านทำบุญบนปลายนิ้วบนโซเชียลนะครับ ยิ่งคนแชร์แชร์ต่อจากท่านมากไปเท่าไหร่นะครับ บุญก็ตกกับท่านนะครับ ไม่ใช่ใครนะครับ ก็ตกกับตัวท่านเองนะครับ เพราะฉะนั้นก็ฝากด้วยเนาะยังไงก็ช่วยกันแชร์ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็สาระดีๆก็จบลงเพียงแค่นี้นะครับ แล้วพบกับสาระดีๆใหม่นะครับ ได้ในวันพรุ่งนี้นะครับ เวลา สิบแปดนาฬิกานะครับ จะเป็นในหัวข้อใดก็ฝากติดตามด้วยครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ